สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตักจะมาพูดถึงเรื่องคนท้องกับการกินโกโก้ค่ะ มีคุณแม่ถามเข้ามานะคะว่าคนท้องกินโกโก้ได้ไหมนะคะ สำหรับคนท้องนะคะ เชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะมีความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆมากมาย ตลอดระยะเวลาตั้งแต่รู้ว่าตั้งท้องจนกระทั่งคลอดเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินที่ต้องใส่ใจและระวังเป็นพิเศษ เพราะคุณแม่กินอะไรลูกในท้องก็จะได้รับอย่างนั้นค่ะ ซึ่งอาหารที่คนท้องไม่ควรกินก็มีมากมายหลายอย่างเหลือเกินนะคะ แต่ก็มีคำถามที่คุณแม่ยังอยากรู้อีกก็คือคนท้องกินโกโก้ได้ไหมค่ะ สำหรับโกโก้จัดอยู่ในประเภทเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเหมือนชาและก็กาแฟนะคะ ซึ่งคาเฟอีนนั้นถือเป็นอาหารประเภทที่คุณแม่ไม่ควรกินค่ะ หรือต้องจำกัดปริมาณที่ได้รับในแต่ละวันไม่ให้มากเกินไปค่ะ เพราะถ้าหากคุณแม่ได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่มากเกินไป อาจเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลต่อลูกน้อยในครรภ์ได้ อย่างเช่น เสี่ยงต่อการเกิดความพิการแต่กำเนิด เสี่ยงคลอดก่อนกำหนด หรือทารกแรกคลอดน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยค่ะ ดังนั้นสรุปก็คือโกโก้ถือเป็นเครื่องดื่มที่คุณแม่ต้องระวังค่ะ หากงดไม่ดื่มได้เลยก็จะดีนะคะ แต่สำหรับคุณแม่คนไหนที่อดไม่ได้จริงๆ ก็สามารถดื่มได้ค่ะ แต่อย่าเกินวันละ1แก้วนะคะ รวมทั้งต้องควบคุมความหวานความมันของเครื่องดื่มโกโก้ด้วยค่ะ อย่ากินหวานมากจนเกินไป เพราะอาจเสี่ยงต่อโรคเบาหวานหรือน้ำตาลขึ้นในขณะตั้งครรภ์ได้ค่ะ ส่วนความเชื่อโบราณที่ว่าห้ามกินอะไรที่มีสีดำอย่างเช่นโกโก้ จะทำให้ลูกเกิดมาตัวดำนะคะ ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเด็กจะดำจะขาวขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องนะคะ ดังนั้นอาหารสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีครีมสีดำไม่มีผลต่อสีผิวของลูกค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ